ครับ ลูกน้ำตาแม่น้ำตาลครับ ใกล้สิมื่นตาแล้วครับ ช่วงนี้แม่บ่อยู่ครับ มันไป หนักไปเบาข้างนอกครับ กินอิ่มแล้วครับ ครับเบียดขี้คร้านครับนอนครับนอน ครับ ได้ยิน เสียงแม่ครับเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มสิ หิวแล้วครับ อันนี้หาครับตายังมึนๆครับ โอ้ โอ้ อันนี้ไปได้ซ้ำนี่ครับเพราะว่ายังมึนๆตาครับ กระดึบกระดึบหาครับ ได้ยินแต่เสียงครับ หดตัวอยู่ครับกินเก่งครับช่วงนี้ครับเพราะว่า สิเข้า สองอาทิตย์แล้วครับ อันนี้หาเลยครับ พักแป๊บเดียวครับก็สิเริ่มหิวแล้วครับ เพราะว่ากลางคืนนี่กินเบิดคืนครับ เป็นอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเริ่มหิว เพราะว่าเพิ่น เริ่มสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเริ่มกินเก่งครับ อันนี้เหยียดขี้คร้านครับ <laughs> โอ้โห เออ อันนี้ลบมานอนอยู่ผู้เดียวครับ ผู้ชายครับเบิ่งครับ อ้วนแฮงครับเพราะว่าเพิ่นกินเก่งครับ โอ้มีสะดุ้งครับ เบิ่งครับโอ้ โอ้ ครับ ทางบุญครับ หาแม่ครับหาแม่ ครับเบิ่งครับ จึ๊บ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  โอ้ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยโอ้เอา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  เร็ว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 โอ้โอ้โอ้ ทางบุญหาครับหา ถ้าตัวนึงขยับครับก็สิเริ่มขยับนำกันนี่ครับ หานมแม่ครับ ครับ ส่วนนายนี่หลบมานอนอยู่ผู้เดียวครับ กระดึบกระดึบหาครับหาแม่เพิ่นบ่อยู่ครับ บ่เห็นหงดอกครับแต่เออแต่ว่าจักสิไปไสครับ ไปแล้วครับเริ่มลุกเบิดแล้วครับมึงหันนอนครับ เพราะว่าต้องเอาแม่เพิ่นไปพักนำครับ เข้ามานี่กินอย่างเดียวครับ ครับน้ำตาลต้องมาอยู่ข้างนอกครับเพราะว่าแยกให้เพิ่นพักครับ อยู่ข้างในลูก กินนมอย่างเดียวครับ เดี๋ยวก็สิเอาเข้าไปแล้วครับ ออกมาข้างนอกก็สิประมาณครับนอนครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังหนาวอยู่ครับ ตาลค่อนข้างสิเมื่อยครับเพราะว่าลูกกินนมครับเพราะว่าเพิ่นเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ ครับ หลังจากแม่เพิ่นออกไปข้างนอกกลับมาครับ เริ่มเลยครับเริ่มแล้วเริ่มสิหิวแล้ว เออ โอ้ น้ำตาลก็มาทักทายลูกครับ ครับหาครับ <laughs> เออส่วนน้ำตาลที่ทางนี้ครับ ส่วนที่ได้กินครับ ต้องค่อยซอยครับซอย เพราะว่ายังบ่ได้ฮู้ครับ ส่วนสินอนก็นอนครับต้องจับมาใส่ครับซอยเพิ่นครับ ครับ เขาครับเขาบ่ถึกหม่องครับ จึ๊บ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 โอ้ได้กินได้กินอยู่ได้กินอยู่นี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 ่ลูกนี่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  ครับ มาหอดก็ สัตว์เลยครับเพราะว่าหิวครับแป๊บเดียวครับ กินเก่งครับ อันนี้ กระดึบกระดึบหาครับ ส่วนนี้ยังบ่ได้ฮู้ครับ ว่าแม่เขามาครับ ครับ เบิ่งครับ <laughs> ประมาณนี้ครับแต่บ่ซอยครับหายังบ่ได้พอครับ เอาแล้วเริ่มแล้ว ได้ยินเสียงหมู่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังเข้าบ่ได้ครับเขาบ่ซอยครับ เพราะว่าหมู่อยู่ข้างนอก ก็อยู่ข้างในครับ เออครับตัวหลุดก็มีครับ แต่บ่ซอยสิบ่ได้กินเลยเด้อครับ เบิ่งครับ หาบ่อนพ้อครับ ครับต่างโตต่างแย่งกินครับ ส่วนสิบ่เห็นอยู่ข้างนอกครับ โอ้น้ำตาลขยับครับ เอา หงายท้องหงายใส่ทางนี้ครับ ครับเบิ่งครับ ท่านอนกินครับ ดูครับว่าเพิ่นกินเก่งครับก็เลยตัวใหญ่ไวครับ ครับ บ่ถึงนี่ครับ เออเอาเอาเอา หลุดหลุด ได้ทุกท่าครับ ขอให้จับถือครับ ครับ โอ้โหความพยายามนั่งสูงครับ เออ เอา ส่วนที่ได้ทีครับ เพราะว่าเต้าหลังนี่สิใหญ่ครับข้างหน้านี่ค่อนข้างสิน้อยกินยากครับ ส่วนที่อยู่ข้างหลังนี่ก็สินิ่งครับเพราะว่า ถือเต้าที่เพิ่นมีน้ำนมหลายครับ ครับอันนั้น ค่อนข้างสิอิ่มแล้วครับเพราะว่าเพิ่นเข้าก้อนหมู่ครับ ออกมาก็สิประมาณนี้ครับพักครับ ส่วนที่ยังบ่ได้อิ่มครับ โอ้โหบ่อิ่มครับบ่อิ่มเออเอาเอา โอ้โห ส่วนนายนี่ครับ ครับ สองนายนี่ได้มองดีครับบ่ไปใส่บ่ขยับเลยครับ กินอย่างเดียว โอ้ โอ้ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่หลุดครับหลุดหาครับหาอยู่ เอาเอา ครับแต่เริ่มใหญ่ก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่า กินเก่งแห้งครับ <laughs> จนแม่เกือบสิบ่ได้พักเลยครับ เอาเป็นลุ่มอยู่หม่องเดียว <laughs> โอ้ยเนาะ ต้องคอยใส่ครับอันนี้บ่มีเด้อครับบ่เห็น นี่แม่ลูกๆนี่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 ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหน้าบ่ค่อยมีน้ำนมครับ เอาเอา เพราะว่าข้างหนึงมันทับไปครับ ครับหลับฝาเลยครับเพราะว่าข้างหลังนี่ค่อนข้างสีน้ำนมหลายครับเพราะว่าเต้ามันใหญ่ครับ ข้างหน้านี่ต้องพยายามครับครับเบิ่ง เบิ่งมีกระตุก เบิ่ง <laughs> เออเอาเอาตื่นขึ้นสัตว์ต่อครับ ครับ ยังบ่ได้อิ่มเลยครับ <laughs> เออ มีนอนกอดคอด้วยครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับวันนี้ภาพเบิ่งบรรยากาศลูกน้องน้ำตาลครับใกล้ที่เขาสองอาทิตย์แล้วครับ ยังบ่ได้มื่นตาครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ